ก็มามอบที่นี่
ก็มามอบที่นี่เหมือนกัน
ทั้งทั้งหมดทั้งผัวทั้งเมีย
ทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดผัวทั้งเมียทั้งต้นด้วยนะ
ตำรวจยังมีเพิ่มประมาณกี่คนคะหลังจากที่แบบมีรายชื่อออกไป
อ่า ก็ประมาณสี่ห้าคนสี่ห้าคนแต่เดี๋ยวจะเพิ่มเติมใครอีกเดี๋ยวดูอีกทีก็ตอนนี้มันมีตัวละครเพิ่มอยู่แล้วนะครับนะแต่ว่าเดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวขอสอบปากคำเอ่อรวบรวมพยานฐานอีกสักนิดหนึ่งนะฮะนะเอ่อเพราะฉะนั้นเอ่อวันนี้เนี่ยก็ยังมีพยานที่ต้องเอามาสอบเพิ่มนะครับแล้วก็เราพบพยานที่อยู่ต่างจังหวัดนะที่ต้องเอามาสอบเพิ่มนะครับนะรวมถึงเอ่อเรื่อง การขอเอกสารบางส่วนนะครับนะแล้วก็ในวันนี้ก็มีพยานอีกห้าคนที่อยู่ที่นี่เดี๋ยวสอบเลยคืนนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ขอสอบสวนพยานที่เกี่ยวข้องอีกสักนิดหนึ่งนะครับแล้วแล้วถึงจะดำเนินการขอมัดหมายจับเพิ่มเติมนะฮะหลังจากนี้นะครับ
ตัวละครเพิ่มนี่มีเป็นพลเรือนหรือเป็นตำรวจครับพี่
ก็เป็นทั้งตำรวจและพลเรือน
ประมาณกี่คนครับพี่
เอ่อ ก็มี ก็ตำรวจเอ่อก็พลเรือนก็มี มีสี่ห้าคนตำรวจก็มีสี่ห้าคนนะครับนะเออนะครับนะที่ที่ขณะนี้ที่พบนะเออนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเมื่อสอบไปแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นมาอีกเดี๋ยวเราจะเห็นนะครับคือวันนี้คดีมันเพิ่งเริ่มไปสามวันเองนะครับนะเราก็ทำมาเร็วมากแล้วนะครับนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องสอบเพิ่มเติมนะครับนะแล้วต้องมีรายละเอียดอีกเยอะนะครับที่ต้องทำ
ถ้าใครไม่มาจะออกหมายจับเป็นหมายเรียกหรือเป็นจะเป็นหมายเรียกเหมือนเดิม
ถ้าใครไม่มาก็ต้องออกหมายจับ
ไม่มีหมายเรียกกันใช่ไหมครับ
นะครับ เออก็เดี๋ยวถ้าเป็นตำรวจก็ออกหมายเรียกก่อน นะแต่ตำรวจก็คงถ้าเรารู้ว่าใครก็คงไม่ต้องไปออกหมายเรียกแหละเดี๋ยวเรียกก็มาแล้ว
ถ้าไม่มาก็คือ
นะครับถ้าไม่มาก็จะออกหมายจับ นะแต่ถ้าเป็นพลเรือนนั้นขอมาต่อศาลออกหมายจับทั้งหมด นะครับ
ส่วนเกี่ยวข้องยังไง
อันนี้ตอบไม่ได้ก่อนมันอยู่ในสำนวนนะเออไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อออกหมายจับจะเห็นเองแหละแล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าเกี่ยวข้องยังไงเพราะตอนนี้ยังไม่ออกมันพูดไม่ได้นะ
เป็นเป็น เป็นพวกกระบวนการพวกบัญชีม้าหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือมีส่วน
ไม่ใช่เป็นชีม้าไม่ใช่เป็นชีม้านะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อเห็นแล้วจะรู้นะเดี๋ยวจะตอบเองนะ
ครับ
เออได้ได้เดี๋ยวขอให้ทำงานนี้ก่อนนะที่มานะ
ตกลงไม่มาครับพี่โจ๊กบอกบอกไม่มา
ตอนนี้มีการประสาน
ก็ไม่ทราบเหมือนกันก็อยู่กับลูกน้องแต่ไม่เป็นไรถ้าไม่มาก็เราออกหมายทางโท
แต่แต่ถ้ามาก็ต้องมามอบที่นี่ไหมครับ
มาก็เอามาที่นี่ใช่
ก็มามอบที่นี่
ก็มามอบที่นี่เหมือนกัน
ทั้งทั้งหมดทั้งผัวทั้งเมีย
ทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดผัวทั้งเมียทั้งต้นด้วยนะ
ตำรวจยังมีเพิ่มประมาณกี่คนคะหลังจากที่แบบมีรายชื่อออกไป
อ่า ก็ประมาณสี่ห้าคนสี่ห้าคนแต่เดี๋ยวจะเพิ่มเติมใครอีกเดี๋ยวดูอีกที
เป็นระดับไหนครับพี่โจ๊ก
ยังตอบไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว